ทะเบียนก็สวย สายเปย์ตัวจริง โอ้โห เปิดเหตุผลกานต์หอบเงินล้านถอยรถหรูให้ เสก โลโซ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีความโชว์สปีดอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลให้แฟนคลับได้เห็นอย่าง เสก โลโซกับภรรยากานต์ วิภากร ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งครบรอบ1ปีการแต่งงานไป โดยโพสต์แสดงความรักถึงกันและกัน แต่ก็ไม่พ้นเจอจับโป๊ะตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดกานต์สายเปย์หอบเงิน6ล้านถอยรถยนต์หรูป้ายแดงให้กับเสก โดยที่เจ้าตัวบอกว่าซื้อ BMW แจกครอบครัวครบทุกคน i8 1 คัน ซีรีส์ 3 2 คัน X3 1 คัน จะซื้อซีรีส์ 7 โฉมใหม่ล่าสุดให้สามีบ้าง จะเป็นไรไป จะได้หายซึมเศร้า และอีกอย่างพวกเวรชั่วๆ มันโกงเงินไปเกือบ100 ล้าน เครียดมาพอละ ยังไงตูต้องได้คืน จัด S7 ให้สามี เพื่อความเบิกบานของครอบครัว 6 ล้านกว่าชิวๆไป #เงินทองของนอกกาย ไม่ตาย หายากชิบหาย ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ